เราจะทำการติดตั้ง Mac จากเวอร์ชันที่เป็น Mac ตัวใหม่ที่มันเป็น Lion downgrade มาเป็น Mac สิบจุดหกจุดสี่ เพราะว่ามันลงกับบางโปรแกรมไม่ได้ ขั้นแรกเราก็เอาแผ่น install โอ เอส ของ Mac ที่แถมมาเนี่ยใส่ไปในเครื่อง Mac ก่อน เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มเปิด power แล้วเราก็กดทำการกด C ค้างไว้ หรือไม่ก็กดปุ่ม Option ค้างไว้ เพื่อทำการเลือกเป็นให้มันบูตผ่านตัว ซี ดี ROM ที่เราใส่ลงไป อันนี้ผมกดปุ่ม C ค้างเอาไว้แล้ว เพื่อที่จะให้มาทำการบูตจากแผ่น ซี ดี เอ ตัว ดี วี ดี ROM ที่มันเป็น โอ เอส install ของ Mac ที่แถมมา เราจะทำการลบข้อมูลเก่าในไดร์ ไดร์มันมีสองก้อนคือไดร์หนึ่งกับไดร์สอง ฮาร์ดดิสก์สองตัว เราจะลบฮาร์ดดิสก์ก้อนแรกทิ้งไปเลย คือจะ erase มันทิ้งไปเลย มันก็เหมือน format ใน Windows เนี่ย แล้วเราจะทำการติดตั้ง Mac โอ เอส สิบจุดหกจุดสี่ ใหม่ตั้งแต่ต้น แล้วเราก็มาดูกันว่าขั้นตอนมันเป็นยังไง ขั้นตอนเนี่ยก็ศึกษาตามเว็บ Apple นั่นแหละ แต่ว่าเราจะมาลองปฏิบัติจริง พอเรากดปุ่ม C ค้างไว้เนี่ย มันก็จะบูตมาเป็นรูป Apple แล้วมันก็จะหมุนหมุน ที่มันหมุนหมุนเนี่ยมันอ่านจาก ดี วี ดี อยู่ เดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าตา install ให้เราขึ้นมาให้ดู แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งให้มันอ่านข้อมูลโปรแกรม install จาก ดี วี ดี ขึ้นมาให้ได้ก่อนเครื่องนี้ไปทำการอัปเกรดไปเป็น Mac Lion ตัว สิบจุดเจ็ด อ่ะ แล้วมันมีปัญหาลงพวกโปรแกรมกราฟิกไม่ได้ พวก InDesign อะไรเงี้ยลงแล้วมันมัน error มันลงไม่ได้เลย ลงไม่สำเร็จ ไม่รู้มาเหตุผลบางประการอะไรมันถึงลงไม่ได้ ชุดของ Adobe Creative ทั้งชุดลงไม่ได้เลย ก็เลยต้องทำการลบแล้วก็ลงใหม่เป็น โอ เอส ที่แถมมากับเครื่องคือ สิบจุดหกจุดสี่ ขั้นตอนการรอบูตจากแผ่นเนี่ยจะจะนาน นานนิดนึง มันกำลังอ่านข้อมูลในไดร์ ดี วี ดี อยู่ มาแล้ว เดี๋ยวมันก็จะขึ้นหน้าจอเป็นเป็นตัว install ของตัว Mac OSX ให้เราเลือกภาษา เราก็กดถัดไปเลยเพราะเราจะใช้ภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นชุดคำสั่งโปรแกรมของมันขึ้นมาทั้งหมดที่ใช้ในการ control นะ เราก็กด continue ไป เพราะเราจะ install Mac OSX เดี๋ยวขั้นก่อนก่อนจะ continue เนี่ย เราจะเลือกที่คำสั่งด้านบนคือ utility ก่อน utility แล้วก็เลือก disk utility นะ เราจะทำการล้าง โอ เอส เก่าที่อยู่ใน hard disk ตัวแรกออกให้หมดก่อน จะได้เป็นการลงแบบ install แบบ clean เลย จะได้หมดปัญหาเรื่องอาการบั๊ก ฮาร์ดดิสก์จะมี สอง ก้อน มีฮาร์ดดิสก์หนึ่งกับฮาร์ดดิสก์สอง เราจะลบฮาร์ดดิสก์ก้อนแรกออก ซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ใส่ตัว โอ เอส ส่วนตัวฮาร์ดดิสก์ก้อนที่สองเนี่ยเป็นตัว backup ข้อมูลเราจะไม่ลบ เราจะเลือกคำสั่งคำสั่งลบ erase นะ แล้วเราก็ ใช้ไม่ต้องปรับ format ไปเลย เราก็สั่งมันลบ ก็จะถามว่าจะ confirm จะลบไหมก็ลบ ก็รอมันลบสักพักหนึ่ง หลังจากลบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสั่งให้มันลง Mac OS จากแผ่น ดี วี ดี แบบเต็มๆ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือลบเสร็จแล้ว เมื่อเมื่อมันลบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการปิด แล้วเราก็ทำการ install Mac OSX ก็ continue ไป ก็เป็นเงื่อนไขก็กดยอมรับ แล้วเราก็เลือก hard disk ที่เรา format ไปแล้วตะกี้เนี่ย คือ hard disk ก้อนแรก Macintosh เอช ดี ลูกหนึ่ง กด install หลังจากเนี้ยเราก็คือรออย่างเดียว รอให้มัน install ข้อมูลจากแผ่น ดี วี ดี ที่แถมมาให้กับทางชุดของ Mac ตั้งแต่ตอนซื้อเนี่ย เป็น โอ เอส ที่เขาแถมมาเลยเนี่ย กับเครื่อง built-in เนี่ย ก็ทำการติดตั้งไป ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง ก็คือเป็นระบบออโต้เราไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยว ตัวเครื่องมันก็จะทำให้เอง นี่ก็จะขึ้นขึ้นบอกว่าใช้เวลาลงทั้งหมด สามสิบสี่ นาทีในการ install Mac OSX ตัวนี้ใน hard disk ตัวนี้ มันจะมีเวลาบอกอยู่ด้านล่าง โดยเป็นแบบคร่าวๆ เราอาจจะไม่บันทึกทั้งหมด สามสิบสี่ นาที เราอาจจะ บันทึกไว้แล้วเราก็ เบรกก่อนแล้วก็ตัด แล้วเดี๋ยวพอมันเหลือแค่สองสามนาทีก่อน install เสร็จ เราก็มาบันทึกใหม่แล้วเราก็มาตัดรวมกันเป็นไฟล์เดียวเพื่อง่ายต่อการดู ไม่งั้นก็จะดู เห็นแค่จอ install ยาว สามสิบสาม นาทีเนี่ย มันก็จะจะเสียเวลา เดี๋ยวเราก็จะตัดตรงนี้ไปก่อน แล้วเราก็จะถ่ายใหม่ตอนที่มันใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็รวมเป็นไฟล์เดียว หลังจากรอมา สามสิบ นาที สามสิบ นาที พอมัน copy ไฟล์ในการ install Windows เสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าจอว่าให้เรากด continue พอมัน install เสร็จแล้วก็ continue ไป อันนี้รอมา สามสิบสี่ นาทีแล้ว เสร็จแล้วก็จะบอกว่า install success แล้วเสร็จแล้ว แล้วก็กดคำว่า restart นะหลังจาก restart มาแล้วเนี่ย เราคาดว่ามันจะกลับมาแล้วเป็น Mac OS เวอร์ชันสิบจุดหกจุดสี่ ที่แผ่นแถมมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะขึ้น ขึ้นยังไง มีขั้นตอนไหนต่อ แต่ว่าแผ่นแถมมาเนี่ย จากตัวตอนซื้อจะมี สอง แผ่น อีกแผ่นหนึ่งจะเป็น Application Install ดี วี ดี อีกแผ่นหนึ่งจะเป็น Install Mac OS แต่ตอนนี้เราลง Install Mac OS ก่อน เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะลองดูว่าแอปพลิเคชันที่มันแถมมาเนี่ย มันให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า มันจะเข้าหน้าจอเป็นรูปแบบไหน มาแล้วโหยตะการตาแหมทันสมัยกว่า Windows Windows เยอะเลย ตอนเป็น Windows แปด ก็ยังไม่ดูไฮเทคเท่านี้นะ มันดูสีสันจังเลย มาแล้วตัว X โอ้โห รูปว้าวน่าดู มาแล้ว welcome มาแล้ว อ่ะ คงไม่มี ดูได้ว่ามีประเทศไทยไหม ใส่เป็นไทยแลนด์ก่อน กด Show All มาเลือกเป็นคำว่า Thailand กด Continue เขาบอกว่าคีย์บอร์ดตามนี้ถูกไหมอ่ะไม่รู้ว่าเอาเป็นคีย์บอร์ด ยู เอส กับไทย อ่ะ กดไปก่อน เดี๋ยวค่อยมันเซตทีหลังได้ แล้วก็ next ไปก่อน ไม่แน่ใจว่าคีย์บอร์ดต้องตั้งเป็นเกตมันนีเอเกตมันนีหรือเปล่า อ่ะ มันถามว่าเราจะสามารถต่อจากเครื่องอื่นมาเพื่อจะดึง duplicate ข้อมูลมาไหม เรา เราบอกไม่ต้องก็ได้ เรา continue ไปเลย เราจะรวมเป็นแบบเครื่องใหม่ๆเลยแล้วกัน จะได้ จะได้ไม่งง นะ wireless ยังไม่ต้อง con ยังไม่ต้อง connect ถ้าเราไม่ connect มันจะได้ไหมเนี่ย แหม มันจะให้ continue จริงๆเหรอเนี่ย เอ่อ continue ไปก็ได้อะ อะไรอะแล้วทำยังไงดีเนี่ย ไม่อยากจะ connect wireless เนาะแล้วเราไม่ connect ได้ไหมอ่ะ เราบอกว่าคอมเครื่องนี้ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อนอ่ะ แล้วมันก็จะให้เราใส่ชื่อ user ตอนแรกใช่ไหม อันนี้ เดี๋ยวเราเซ็นเซอร์ไปก่อน เดี๋ยวเราต่อ เดี๋ยว pause ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราต่อมาเพราะว่าเดี๋ยวเซ็นเซอร์นิดนึง หลังจากเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยเรากด continue แล้วเราก็เลือก ว่าเป็นอะไร เราก็เลือกเป็น High School มันไม่ มันไม่มีเป็นโรงเรียนที่สูงกว่านี้ใช่ไหม ไม่มีเป็น University ใช่ไหม อ่า อ๋อ เป็น College นี่ไง College เป็นอะไร เป็น Web Designer นะ แล้วก็กด Continue เสร็จแล้วมันก็จะให้เราตั้งชื่อ เดี๋ยวนะ เรา เราอยากจะตั้งแค่นี้ อ่า password เหรอ อ่า อันนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะเซ็นเซอร์นิดนึงนะ ไม่ไม่อยากให้ดู อ่า ถ่ายมุมอื่นก่อน ถ่ายมุมล่างๆอื่นๆไปก่อนนะ ได้ไหมอ่า go back ก่อนนะแต่ถ้าเราไม่ใส่เรา continue ได้ไหม Are you sure that you want to password password you can recovery password ที่ใช้ทำการ recovery อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า อ่า มาดูว่ามันสั้นไปหรือเปล่า continue ได้ไหม โอ้ ไม่ยอมเลยคราวนี้ อ่า ถ้าให้มันต่างล่ะ อ่า เดี๋ยวนะ password อ่ะ ได้แหละ อันนี้ก็ไปใส่กันเอาเอง คิดกันเอาเองเรื่อง password อ่า ต่อไปก็รูป รูป รูปเรา เราถ่ายรูปโต๊ะแล้วกันเนาะ โชว์เข้าไป อ่ะ รูปโต๊ะแล้ว continue แล้วเลือกเป็นประเทศไทย กด continue วันที่ก็วันนี้ เขาไปเซตที่หลังก็ได้ตรงนี้ อ่ะ ดัน นะ เราก็จะดูว่ามันเข้า เป็น Mac ตัวใหม่ที่ทำการ format ไปแล้ว แจ๋วมากเลย ง่ายกับลง Windows เยอะเลย นี่ เป็น สิบจุดหกจุดสี่ แล้ว ตอนแรกมันเป็น Mac Lion สิบจุดเจ็ด ซึ่งมันลงกับโปรแกรมกราฟิกบางตัวไม่ได้ เราก็จะทำการ format เป็น Mac สิบจุดหกจุดสี่ ตัวเดิม เพราะมันจะได้ลงจากแผ่นโปรแกรมกราฟิกที่เรามีได้ อ่ะ ต่อไปเราจะลองดูว่าโปรแกรมแอปพลิเคชันที่มันแถมมาเนี่ย มันมีอะไรบ้าง เราก็จะทำการสั่ง eject เดี๋ยวนะ ปกติกดคลิกขวาไอ้ยะคลิกขวาไม่ติด อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา pause คลิปนี้ไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะต่อไปเราจะมาดูวิธีการลงแอปพลิเคชันที่แถมมากับแผ่น ขั้นตอนต่อไปเราก็กดตั้งปุ่มเมาส์ก่อนนะให้คลิกขวาได้ แล้วก็สั่งมันให้มัน eject แผ่น ไปตั้งค่าใน property ใน System Preference นะ แล้วก็ไปตั้งค่าเมาส์ให้มันสามารถคลิกขวาได้ก่อน ตั้งเป็น secondary button ก่อน ไม่งั้นมันกดคลิกขวาไม่ได้ แล้วก็เอาแผ่น install Mac โอ เอส ที่แถมมาออกไปก่อน นี่เอาออกมาก่อน จากนั้นเราก็เอาแผ่นที่มันเป็นตัวที่เขียนว่า application install เนี่ยใส่ลงไปก่อน ใส่ลงไปในไดรฟ์ ดี วี ดี อ่ะ ดูว่าแอปพลิเคชันที่มันแถมมาเนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรไหม แล้วเราจะสามารถลงอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง เราก็จะมาดูกัน Mac นี้ใช้ง่ายกว่า Windows เยอะ เพราะว่าสเปคมันถูกล็อกมาในการตอนซื้อแล้ว เราก็จะทำการเลือกนะ Store เราก็จะมีให้เราเลือกแล้วก็กด continue กดยอมรับนะ agree ยอมรับไป แล้วก็เลือกไม่ต้องไม่ต้อง choice ก็ได้กด install เลยมันจะถาม password ที่เราติดตั้งครั้งแรกใช่ไหมเราก็ใส่ password ที่เราตั้งค่าตะกี้เนี่ย ของใครของมันเราตั้งกันเองตอน